ตอนนี้ก็มีข่าว Intel จับมือกับ AMD ร่วมพัฒนาสถาปัตยกรรมชิป x86 เพื่อเทคโนโลยีใหม่ในอนาคต หลังชิป ARM เริ่มติดตลาด PC ถือว่าเป็นข่าวใหญ่ประจำปีเลยนะ เมื่อ Intel และ AMD ประกาศร่วมมือกันจัดกลุ่มปรึกษา ที่มีชื่อว่า x86 Ecosystem Advice Group ในการพัฒนาสถาปัตยกรรม x86 ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อทำให้มั่นใจในการพัฒนาสถาปัตยกรรม จะเป็นไปอย่างสอดคล้องและมีความร่วมมือระหว่างสองฝั่ง โดยจะเน้นการสร้างมาตรฐานร่วมกัน และหลีกเลี่ยงการเกิดการแยกตัวเป็นอิสระในการพัฒนาเทคโนโลยีที่อาจจะขัดแย้งกันในอนาคต ซึ่งมีการร่วมมือกับบริษัทยักษ์ใหญ่หลาย ๆ ที่เลย ไม่ว่าจะเป็น Google Dell HP Lenovo Microsoft อะไรอย่างเงี้ย มาหมดเลย แน่นอนว่าเป้าหมายหลักของกลุ่มนี้ก็คือการพัฒนาสถาปัตยกรรมชิป x86 ให้ทันสมัยและรองรับเทคโนโลยีใหม่ๆ ในอนาคต เช่นปัญญาประดิษฐ์ AI การออกแบบชิปเซต จากข้อมูลแม้จะไม่ได้กล่าวถึง ARM โดยตรง แต่ดูเหมือนว่าการตื่นตัวในครั้งนี้ Intel และ AMD ก็น่าจะมีสาเหตุจาก ARM ด้วยเช่นกัน เพราะช่วงหลังนี้อุปกรณ์กลุ่ม PC และเซิร์ฟเวอร์มีสัดส่วนของ ARM เพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะอุปกรณ์ของสมาร์ทโฟนและคอมพิวเตอร์ Mac ของ Apple ซึ่งถ้าชิปพัฒนาได้ดีขึ้นแน่นอนว่าผู้ใช้จะได้รับประโยชน์โดยตรงครับ ส่วนตัวแอบคิดนะคะว่า Intel และ AMD ร่วมมือกันแบบนี้มันก็ไม่ได้แข่งกันพัฒนาเหมือน True กับ dtac เนี่ยร่วมมือกัน มันจะส่งผลเสียกับผู้บริโภคอย่างเราหรือเปล่า